สวัสดีครับพบกับผมครัวเก้ายอดหนุ่มหน้ามนคนหน้าน้อยคือเก่ากับมื้อนี้พ้อกันอยู่เถียงนาน้อย <laughs> กลางป่าครับพี่น้องกลางทุ่งนาครับพี่น้องเป็นเถียงนาเถียงนาของผมเองนี่แหละน่าจะโลกๆเนี่ยเอาบรรยากาศครับ อ่าผู้ใดมักแบบบรรยากาศจังซี่ก็ต้องขอเลยนะผมเลยหาอยากหากิน หาใส่บ่วงใส่เบ็ดใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดปลาเนาะหน้านี่เนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะเบิ่งในผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าเมนูอีกเมนูหนึงที่น่าสนใจแล้วก็ มี อ่าโทรคนโทรมาสอบถาม หลายนะพี่น้องเนาะหลายไอ้ยอด เหลี่ยมตานี่ ไอ้ไฟหน้าจอเนี่ยเนี่ย เนี่ย เปลี่ยนจังไดเฮ็ดจังได
Frequency mode.
หรือเขาจะปิดไฟหน้าจอ เขาบ่ให้มันมีไฟหน้าจอเลยให้มันมีแต่ตัวเลขขึ้นน่ะ ให้มันเป็นภาพแบบ ลักษณะไหน อ่ะเบิ่งเด้อ แต่ตอนนี้คือมันมีไฟอยู่ ตอนนี้ผมลองเปลี่ยนแล้วมันเลยเป็นสีนี้อ่ะอยากให้มันเป็นขึ้นจังซี่บ่ต้องให้มันมีไฟอีหยังขึ้นเลยอ่ะบ่ต้องให้มันมีสีเขียวสีส้มสีแหล่สีสีสิวสีแหล่ยังบ่เห็นมีเนาะมีสีสิวพร้อม <laughs> อ่ะผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเฮ็ดจังไดในคลิปนี้พี่น้อง อันนี้ก็ตามคำขอ ปิดก่อนเหมือนเดิม เริ่มต้นแรกๆเลย ผมรู้สึกว่าผมจะ เครื่องเสามัน <laughs> มันยาวอ่ะขออนุญาตถอดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้เป็นอ่า สำคัญอิหยังกับ เสาเนาะอ่าเปิดเครื่องขึ้นมาพี่น้อง
Frequency mode.
อ่าเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วไอพี่น้องเขาล็อกไว้หรือเปล่าบ่ได้ล็อกเนาะเขาเมนูเนาะพี่น้องเนาะ
Menu.
เขาเมนูแล้วให้พี่น้องเข้าไปที่เมนูที่ยี่สิบเก้า ได้ที่นี่ ผมจะกดหา ผมจะบอกกดเลข <laughs> เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเออมันมีเมนูใดแน่นะนะมันเหมือนกันของพี่น้องบ่นะ ให้ไปเทียบด้วยกัน กดเข้าไป สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอ่ะ อ่ะถูกต้องเมนูที่ยี่สิบเก้านะพี่น้องเนาะพอได้เมนูที่ยี่สิบเก้าแล้วปุ๊บเรากดเมนูอีกทีนึง
Backlight select.
อ่ะ พอกดเมนูลงมาแล้วมันจะขึ้นมาให้เราเลือกให้เราลูกศร กดลูกศรขึ้นหรือลงก็ได้อันนี้เป็น off off นี่คือปิดไฟหน้าจอ กดยืนยันอ่ะมันจะเป็นแบบนี้พี่น้องมันจะบ่มีไฟเลย
Confirm.
มันจะบ่มีไฟเลยเอ้าบ่พอใจ
Backlight select.
เอาไหมกดไหมเอาสีอื่น กดสีอื่นปั๊บอันนี้เป็นสีอิหยังแล้วนี่ อ่าบ่ฮู้อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษอ่ะกดเบิ่งอ่ะกดเป็นไงเป็นสีฟ้าๆเหมือนเมื่อกี้
Confirm.
มาเนี่ยบ่พอใจสีนี้อีกเอาไหม
Backlight select.
กดเมนูไหม กดเมนูไหมแล้วก็กดลูกศร กดลูกศรขึ้น แล้วกดเมนูอีกยืนยัน
Confirm.
อ่ามันจะเป็นสีส้มๆบัดทีนี้สีส้มๆ อันนี้เป็นสีที่ที่มันมาก็เครื่องมันแหลกๆเนาะพี่น้องเนาะ
Backlight select.
บ่พอใจอีกกดเข้าไปอีกเบิ่งมันมีสีใดเนี่ยผมก็ฮู้กันเอา
Confirm.
เป็นสีฟ้าก็มาเป็นสีฟ้าคือเก่าเอา นี่แหละพี่น้องวิธีการ เปลี่ยน แสงแสงไฟ แอล อี ดี ข้างในมันไอ้ตรงหน้าจอมันแล้วก็เอา ตกใจเบิด <laughs> แล้วก็การปิด การเปิดไฟการเปลี่ยนไฟ ว่าเสียจังใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็น การเปลี่ยน เปลี่ยนภาษากันเลยว่าบางบางคนไปกด reset มันถ้าเฮาหลงกด reset มันเนาะไอ้รุ่นนี้เนาะบ่รู้ว่ารุ่นอื่นจะเป็นบ่ถ้าเฮาหลงไปกด reset เครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันบอกเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าเฮามือใดที่เฮาหลงกดไป reset เครื่องหรือเฮาไป reset เครื่อง มันจะกลายเป็นภาษาจีนทันทีเลยมันบอกภาษาช่วงเที่ยงช่วงเที่ยงอยู่ <laughs> ภาษาบ้านเกิดของมันแหละพี่น้อง ก็ อยากให้เป็นภาษาอังกฤษหรือหรือเฮาบ่อยากให้มันเป็นเป็นเสียงเป็นหยังเฮาปิดเสียงปิดหยังผมก็ได้บอกไปแล้ววิธีการเนาะในคลิปก่อนๆพี่น้องอ่าไปหาคนเบิ่งได้ว่าสิปิดเสียงแล้วโอ้ยฮ้อนแฮงพี่น้องหัวเหลือมเมาๆอย่าลืมนะพี่น้องตอนนี้ช่องผมผ่านการรับได้ได้แล้วเพื่อเป็นการสนับสนุน ช่องผมนะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเจียดเวลาเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะเยี่ยมเยียน อ่าโฆษณาเขาให้เขาเจ้าเนี่ย <laughs> เพราะผมได้ อ่านำ ตัวนี้ไปเป็นทุน เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่สังคม แล้วก็มาพัฒนา ช่อง YouTube ของผม เพื่อให้มันน่าดูน่าชม ว่าผมจะเปลี่ยนคลิปยังกระทั่งเกี่ยวกับหาอยากหากินหรือว่าเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารเกี่ยวกับร้านรองเท้าของผมหรือเป็นการที่ผมไปพัฒนา เพิ่มเติมอิหยังต่อยอดอิหยังในช่องของผมอีกให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานผมต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เบิ่งนะผมอนาถากันดีถ่ายคลิปใส่กล้อง โทรศัพท์เครื่องเดียวบ่มีมุมกล้องหลายๆมุมแบบเขาเจ้าถ่ายให้เบิ่ง บางคนเบิ่งมันก็อาจจะเซ็งเพราะว่าเบิ่งเบิ่งกล้องมุมเดียวนะพี่น้องเนาะเบิ่งกล้องมุมเดียวก็อาจจะเซ็ง ก็เลยเป็นว่า ผมก็อยากจะมีทุนซื้อกล้องซื้อหยังมา หลายๆมุมเบิ่งให้เป็นภาพเฮ็ดโด่งเฮ็ดดีหยังคือเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ดอก พี่น้องจังสิเป็นตาเบิ่งมันจังสิเป็นตาหน้าที่ตามก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมสนับสนุนผมเนี่ย อ่าผู้ใดสนใจสินค้าของผมก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนะพี่น้องผมที่ทิม ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรแล้วก็ลิงก์สินค้าผมขายผมขายผ่าน Lazada เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าทางพัสดุ Lazada นั้น ไอ มันจะต่อรองราคามันจะต่อบ่ได้เหมือนกันกับเฮาไปซื้อของเซเว่นนะพี่น้อง เอาไปต่ออ่าแปรงสีฟันยี่สิบห้าบาทต่อเหลือยี่สิบบาทแน่ได้บ่มันก็บ่ได้นะพี่น้องมันเป็นตลาดออนไลน์ตรงนั้นกับผู้ใดอยากได้ไอ้ตัวนี้ผมขาย หนึ่งพันสองร้อย บาทใน Lazada แต่คันใส่โค้ดส่วนลดผมทำโค้ดส่วนลดไปสองร้อยบาทกับพี่น้องได้เครื่องนึงราคา หนึ่งพัน บาทเนาะ แต่ก็ยังเหลือเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้สองเครื่องเด้อพี่น้องเด้อแต่ทักไลน์สั่งไลน์สั่งทางไลน์อย่างเดียวพร้อมโอนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ถึงจะได้สองเครื่องในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทคือหาหาหมูหาเงินออก ออกกันคนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท แล้วผม ผมผมถามว่าผมขายแพงกว่าท้องตลาดอื่นบ่มันก็แน่เล็กน้อยเพราะหยัง ผมรับประกันสินค้าสองปีทุกกรณีที่มันพังบ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดหลุดมือโป้งเลงลง แตกพัง รับประกันสองปี หลุดลงตกน้ำช็อตตายส่งกลับขึ้นมาเลย ผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ไปให้ สองปี รถตกรถรถเหยียบอีกมุนอุ้ยปุ้ยมุนอายะ <laughs> ขอแค่ว่า ถ้าถ้ามันที่ดีถ้าถ้าคุยกับผมทางไลน์สั่งสั่งกับผมทางไลน์นะมันจะดีดีเพราะว่าผมจะได้มีข้อมูลลูกค้าเพราะผมเคยลบ อ่าข้อมูลลูกค้าที่เคยสั่งของผมผมบ่เคยลบ เป็นซื้อเป็นยังยังผมบ่เคยลบออกเพราะว่าผมจะได้รับประกันใน ได้ว่าเออลูกค้าซื้อน้องผมมันที่ตัวนั้นตัวนี้ผมไปย้อนกลับเบิ่งอ่านเบิ่งข้อความผมจะรู้พี่น้องจะดี ตัวนี้ก็คือบงไปเก็บกล้องเก็บยังไว้ดอกก็ฮู้ <laughs> แต่มันมุนอัญญาแห้งอีหลีก็บงโซกลับมาดอกเดี๋ยวผมสิเข้มให้คือผมสิส่งให้ไปเลยว่าไง คนไทยกูเหมือนมันต้องซอยเหลือกันได้เล็กน้อยนะพี่น้องเนาะ กับพี่น้องซอยเหลือผม ผมก็ซอยเหลือพี่น้องเหมือนกัน ห้าบาทสิบบาทก็อย่าที่ไปคิดเป็นกำไรซะอย่าที่คิดเป็นว่ามันแพงหรือจังไดซะการเป็นสนับสนุนกันผมก็จะเอาเงินตรงที่ได้ขายของเงินที่ได้จาก YouTube ไปต่อยอดอ่าต่อสังคมหรือต่อยอดในการทำคลิปของผมในการสร้างคลิปของผมในการสร้าง อ่าอิหยังล่ะ ต่างๆเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆพร้อมแต่มันหลายเนาะใจผมก็อยากเฮ็ดสาธารณประโยชน์ไปได้หลายแต่ แต่แต่แต่ประโยชน์ของเจ้าของนี่บ่ทันมีนั่นนะก็อยากให้มันมีประโยชน์ของเจ้าของนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผมก็สิบ่ลืมดอกลืมบุญคุณของพี่น้องที่ให้สนับสนุนผม ให้ช่องผมได้มีมื้อนี้ได้ผ่านกด YouTube มามื้อนี้ได้ก็ย้อนพี่น้องเป็นคนรับชมเป็นคน คอมเมนต์เป็นคนกดไลค์กด Subscribe ผมเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอย่าลืมอย่าลืมคลิปคลิปนี้ถ้าผู้ใดมาคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปเง่าแหละคลิปนี้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งเมนูใดของมัน หรือผมสิพาพี่น้องไปเฮ็ดอีหยังอีกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับพี่น้อง